สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปพัฒนาศักยภาพ Ranger อี พี ที่สองแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมากดรับรางวัลจากภารกิจพิเศษนะครับซึ่งมันจะต้องแจกรางวัลทั้งหมดนะอ่าเป็นส่วนของตรงนี้นะครับภารกิจพิเศษครับเขาจะแจกนะครับลูกแก้วศักยภาพอ่าซึ่งต้องทำภารกิจรายวันนะอ่าคือลูกแก้วนะครับเป็นรูนห้าดาวนั่นเองนะครับได้มาปุ๊บย่อยทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บเอาไว้นะเพราะว่าได้ปุ๊บเนี่ยมันจะนับสะสมที่ตรงนี้ทันทีนะครับเมื่อเก็บสะสมตามจำนวนนะครับที่กำหนดเอาไว้เนี่ยมันจะต้องได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยมีประกาศมานะครับ ซึ่งมีบั๊กนั่นเองนะครับอ่ามันจะต้องแจกทั้งหมดนะครับแต่ปรากฏว่ามันแจกเป็นบางส่วนเท่านั้นนะซึ่ง ไอ ดี สองของผมเนี่ยกดรับไปตอนอ่าได้สามลูกนะครับก็ได้เหรียญมาอย่างเดียวผมก็เฮ้ยทำไมได้แค่เหรียญอย่างเดียวเพราะว่าผมเห็นประกาศอันนี้นะครับนี่เลยแคมเปญเสริมการพัฒนานะครับเนี่ยคือเขาบอกว่ามันจะได้รับทั้งหมดนะครับเนี่ยเคลียร์ภารกิจประจำวันทั้งหมดเอ่อเพื่อสะสมลูกแก้วศักยภาพนะครับแล้วก็จะได้รับรางวัลภารกิจพิเศษหลากหลายตามจำนวนที่สะสมได้นะครับไม่ใช่การสุ่มแต่อย่างใดนะเดี๋ยววันนี้จะมาลองเปิดให้ดูกันนะครับที่ ไอ ดี หลักนะครับ สามลูกกับห้าลูกจะได้เหมือนกันหมดนะเป็นรูนศักยภาพนะครับหมดเลยนะครับแล้วก็ขนนกนะครับแล้วก็เหรียญอ่าที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นวันที่สิบห้านะครับกับวันที่ยี่สิบห้าผมนับตามนี้เลยนะครับเพราะว่าอ่ามันเริ่มแจกตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหมอ่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ห้านะครับก็จะได้ส่วนที่สองครับฉะนั้นเนี่ยวันที่สิบห้ากบ hyper ครับโอ้โหนานๆทีจะแจกฟรีเพิ่มขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับส่วนของตั๋วรีเซ็ตศักยภาพใบเดียวเท่านั้นนะคือผมว่านะถ้าแบบมีขนนกเยอะๆเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งค่อยไปเก็บสะสมใหม่นะครับเพราะว่าเรารีเซ็ตเองนะครับแบบที่ไม่ใช้ตั๋วเนี่ยมันก็จะคืนมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเก็บสะสมไปแล้วกันนะอันนี้คือแนะนำเลยนะครับว่า สายฟรีนะครับที่ขนนกยังมีไม่เยอะมากพอนะครับอย่าเพิ่งรีบฟาร์มเล่นไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมเขามีแจกเรื่อยๆนะยกเว้นว่าอพอจะมีขนนกเยอะนะครับแล้วก็ทำทีมแต้มกบอยู่นะครับก็ทำควบคู่กันไปนะอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ควรจะต้องไปกดรับนะครับก็คือวัสดุพัฒนาที่ภารกิจพิเศษนะคือชิ้นแรกนะครับในส่วนอรอบแรกเนี่ยมันเก็บได้ถึงวันที่เจ็ดนะครับก่อนสี่ทุ่มนะก็คือวันอังคารก่อนสี่ทุ่มนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอ่าตรงนี้ผมกดรับไปหมดแล้วนะครับ อ่ากดรับไปหมดแล้วนะคือมันจะเป็นรูนเซตแรกนะครับอย่างละสิบห้านะครับคือมันน่าจะแจกเซตสองเซตสามเซตสี่นะครับไม่รู้ว่าจะแจกตามจำนวนเท่าเดิมหรือเปล่านะก็คืออย่างละสิบห้าชิ้นนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกว่าสายฟรีขนนกยังมีไม่เยอะนะครับก็ยังไม่ต้องรีบนะอ่าเดี๋ยวมากดรับดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันจะต้องได้ทั้งหมดนะคนที่กดรับไปแล้วนะครับสามลูกกับห้าลูกนะครับก่อนเมื่อวานก่อน สิบโมงสิบห้านาทีนะครับก็รอรับชดเชยแล้วกันนะส่วนคนที่ไม่ได้กดรับไม่แน่อาจจะได้รับไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวเกมจะชดเชยเป็นอะไรนะผมคิดว่าน่าจะเป็นรูนศักยภาพนี่แหละ เนี่ยเห็นไหมมันจะต้องได้ทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับก็เป็นรูนนะครับห้าสีนะครับ นี่อ่าเหรียญนะครับเมื่อวานผม ไอ ดี สองเนี่ยกดรับได้เหรียญอย่างเดียวผมก็เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะมันจะต้องแตกทั้งหมดนะครับนี่มีขนนกด้วยครับอันนี้ก็จะต้องได้เหมือนกันนะครับก็เป็นรูนศักยภาพห้าสีนะครับ อ่าแล้วก็เหรียญกับขนนก จำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องแจกเหมือนกันหมดครับ อ่าอันนี้แจกมาสิบห้านะอ่าอันนี้เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับในส่วนของวันถัดไปนะครับตามนี้เลยนะอ่ะน้องๆอยากได้กบอะไรอยู่นะครับก็มากดดูนะครับในส่วนของแคมเปญเสริมการพัฒนานั่นเองนะครับ อ่าบางคนอยากได้กบแดงแปดดาวรอวันที่เจ็ดนะครับวันที่สิบก็จะเป็นกบดำอัลตร้านะครับส่วนผมเนี่ยรอวันที่สิบห้านะกบ hyper นะครับเดี๋ยว ไอ ดี สองเนี่ยคงจะได้เลือกปั้น Ranger แสงละมืด max มาสักหนึ่งตัวนะครับอ่ะส่วนตั๋ว reset กับศักยภาพนะครับหนึ่งใบเท่านั้นนะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าในส่วนของวันที่ยี่สิบเหมือนมันแทรกมาแปลกๆนะเอออาจจะได้เหรียญเยอะมากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวค่อยรอดูนะครับ โอเค อี พี ที่สองครับเดี๋ยวแก้ไขข้อมูลจาก อี พี ที่หนึ่งนิดนึงนะครับในส่วนของความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อ่าความเร็วในการเคลื่อนที่นี่จะมีแค่ในสายพลังเท่านั้นนะครับคือผมเบลอไงคือเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์มาทั้งหมดนะครับแต่ตรงความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับมันบวกเป็นตัวเลขนะครับอ่าตามนี้นะครับบวกครั้งละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยถ้าเก็บครบห้าร้อยชิ้นก็จะบวกยี่สิบห้านะครับซึ่งไม่นับรวมค่าเกียร์นะครับหมายถึงว่าเอ่อถ้าเป็นพวกบวกเปอร์เซ็นต์น่ะจากค่าเกียร์นะครับมันจะไม่นับรวมนะครับอ่าอย่างเช่นพลังชีวิตอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าในคลิปก่อนเนี่ยก็ งงๆอยู่กันว่าเฮ้ยทำไมมันบวกมานิดเดียวที่มันบวกมานิดเดียวเพราะว่ามันไม่นับค่าเกียร์เออฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าสายฟรีนะครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับคือบางคนเนี่ยจำเป็นต้องเก็บอยู่แล้วเพราะว่าไม่มี Ranger ในปีนี้นะครับหรือว่ามีแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เก่งนะครับ Ranger ที่สามารถตีบวกศักยภาพได้นะครับก็จะเป็น Ranger ในปีนี้เท่านั้นนะกดดูในประกาศได้นะครับซึ่งมันก็เยอะอยู่เหมือนกันแหละ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะกันนะ อ่าเขาแจ้งเอาไว้นะครับว่า แคมเปญเสริมการพัฒนานะครับ นี่กดดูที่ตรงนี้นะครับอ่าประกาศศักยภาพนะครับเขาบอกมาเลยนะครับว่า rune สีต่างๆนะครับจะลุ้น drop นะครับในด่านหลักด่านไหนบ้างนะครับแล้วก็ Ranger ของปีนี้นะครับโอ้โหเพียบเลยทีเดียวเนี่ยกดดูแล้วกันนะ อ่าเป็น Ranger ของปีนี้ทั้งหมดนะครับก็อย่างที่บอกว่าไปดูคลิปใน playlist ย้อนหลังของช่องผมก็ได้นะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างคือมันเยอะมากนะเนี่ยตามนี้นะครับ อ่าบางคนอาจจะมีแต่ว่าตัวไม่เก่งนะครับก็เก็บ rune เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันมีตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับตามที่บอกครับหลักการง่ายๆค่าเดิมสูงบวกแล้วเนี่ยถือว่าจะได้ผลที่ดีนะครับค่าเดิมน้อยบวกแล้วไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะอย่างเมลิโอดัสนะครับ มีพลังชีวิตเดิมครับ Hyper Max เนี่ยสองเอ่อเจ็ดล้านสองนะครับอันนี้คือถ้าเกิดตีบวกมาจนตันนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดล้านสองตามนี้เลยนะครับไม่นับรวมค่าเกียร์นะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเอานะครับตัวเลขพลังชีวิตที่ผมตีบวกไปแล้ว สามจุดสอง ครับไปคูณกับเมื่อกี้นะเจ็ดล้านสองก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองแสน นะครับตอนนี้เออถือว่าใช้ได้นะเพิ่มขึ้นมา สองแสน นะครับถ้าไปตีตัวที่อ่าเราชนะทางธาตุเขาเนี่ยเขาก็ตีเราแทบไม่เข้านะครับฉะนั้นเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าตีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย ชิ้นของอ่าสายพลังนะครับก็อย่างเมเลียดัสก็เพิ่มขึ้นมาเจ็ดล้านสองเลยทีเดียวนะครับอ่ะอย่างตัวนี้นะครับอัลตร้าแบ็กตัวใหม่ล่าสุดนะครับพลังชีวิตเดิมนะครับซัดไปเก้าล้านเลยทีเดียวอ่ะถ้าเกิดอยากจะเพิ่มค่าพลังชีวิตเนี่ยก็ไปตีบวกกันได้นะครับอย่างของผมเนี่ยไม่แน่ครับอาจจะ reset ก็ได้เอาเจ้าดัตเนี่ยมาใส่เจ้าดาร์กบราวก็ได้นะครับอันนี้ก็รอดูแล้วกันนะเพราะว่าผมคงจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับคือขนนกพอมีเนี่ยแหละแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยคงจะแจกมาอีกเยอะนะครับในส่วนของอ่าสาย damage นะครับอาจากสายอะไรจาก สายอะไรก็ได้นะครับอย่างสายว่องไวนี่ก็จะเห็นผลชัดเจนที่สุดนะครับอ่ะอย่างตัวนี้นะครับซากุระนะครับผมตีบวกพลังโจมตีไปแล้ว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกันนะครับมันนำไป บวกนะครับกับค่าพลังโจมตีไกลเดิมนะครับอ่ะตัวนี้มีอยู่หนึ่งล้านนะครับบวกไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่หมื่น กว่านะอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ไม่นับรวมกับค่าเกียร์นะแต่ว่าที่ตีบวกมาอ่ะสมมติตัวนี้นะครับตีบวกตันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้หนึ่งล้านอ่ะคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกลมๆเลยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าแสน กว่ามันก็ ห้าแสน กว่าตรงนั้นเนี่ยมาคูณกับ damage skill เลยนะครับ อ่ะก็ถือว่าได้อยู่นะถือว่าก็ถือว่ามันพัฒนาศักยภาพขึ้นมาจริงๆนะครับแต่อย่างที่บอกว่าขอให้เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับอ่าเพราะว่าตัวเกมเนี่ยถือว่าแจกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ การตีบวกบางทีมันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าบางตัวที่เรามีเนี่ยค่า status มันอาจจะน้อยมากๆครับแล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะรอนะครับการอัปเดตย้อนหลังของปีที่แล้วเนี่ยเช่นตัวไทกะนะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่า ในส่วนของพลังโจมตีนะครับมันรวมทั้งตีกายแล้วก็ตีเวทนะครับนี่เลยนะครับอาฉะนั้นเนี่ยไทกะใครมีอยู่เก็บสะสมนะครับในส่วนของรูนสีแดงครับอ่าไปเก็บกันยาวๆเลยทีเดียวนะ อ่ารูนสีแดงเนี่ยผมจะเน้นเก็บที่ อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูดีกว่านะครับ รูนสีแดง ถ้าเล่นด่านต่ำนะครับก็จะเป็นด่านหกสิบนะครับซึ่งอันนี้ผมอย่างที่บอกว่าผมไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า อ่าของใครจะ drop เยอะกว่ากันนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเล่นด่านสูงจะ drop เยอะกว่าด่านต่ำ อ่าแต่ว่าก็ต้องคำนวณเรื่องของขนนกอยู่ดีนะเพราะว่ามันใช้ขนนกค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่าด่านนี้สีแดงหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแวบๆนะกันนะ สีแดงอ่ะสีแดงครับ drop ไหมไม่ drop นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเทียบกันดูเล่นๆดูแล้วกันนะ เล่นด่านต่ำกับเล่นด่านสูงนะครับ คือผมแนะนำแบบนี้ดีกว่าสำหรับคนที่ขนนกอาจจะไม่ได้เยอะมากพอนะครับแล้วก็ยังไม่มีทีมตั้งกบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเล่นด่านฟาร์มดีกว่านะอ่าเล่นด่านฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าได้ Ranger นะครับตีบวกไปด้วยแล้วกันนะ นี่ครับด่านต่ำนี่ ผมว่ามันแล้วแต่ช่วงเวลาหลักของผมเนี่ยสิบนะครับ drop อยู่ประมาณ สองสาม ชิ้นนะ ก็ถือว่า drop นะครับแต่ว่ามัน drop เป็นบางช่วงครับเหมือนกับตัวของอ่าไอ้เจ้าบันนี่แหละ บางคน พี ร้อยนะครับสองทีมเนี่ยก็ไม่ drop นะครับฉะนั้นไม่เหมือนกันเนอะผมว่าอัตราของแต่ละคนเนี่ยน่าจะเทียบกันลำบากนะครับฉะนั้นเนี่ยเอาของตัวเราเองเนี่ยลองดูครับลองเล่นด่านสูงด่านต่ำนะครับสลับกันดูนะครับอ่าอย่างคนที่อยากจะฟาร์มนะครับ แนะนำว่าไปฟาร์มแดนด่านสามร้อยนะครับ อ่าสามร้อยนี่เป็นสีอะไรอ่ะไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูนะครับ อ่าสามร้อยเหรอ ไม่แดงก็ฟ้านะครับฟ้านี่จะเป็นพลังชีวิตนะฟ้าพลังชีวิตนะครับ แดงนะครับพลังโจมตีเน้นสองจุดเท่านั้นครับผมแนะนำว่าให้ฟาร์มสองจุดนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะคุ้มที่สุดเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย Ranger พลังชีวิตเดิมนะครับกับพลังตีเดิมเนี่ยค่อนข้างจะสูงอ่ะสีแดงครับ อ่าได้ด้วยครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าฟาร์มแดนไปในตัวนะแต่อย่างผมเนี่ยเล่นด่านสามร้อยหกสิบแล้วถือว่ามัน drop ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สามร้อยหกสิบ อ่ะไปไกลเกินอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะเมื่อกี้เล่นทีเดียว drop เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าทำทีมตั้งกบไปด้วยนะครับแล้วก็ drop ไปด้วยนะครับ อ่าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบผมแนะนำว่าไม่ต้องรีบเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ Ranger เนี่ย โหดขึ้นมากระทันหันนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราคงจะแบบตีบวกไปทีนิดทีนิดนะครับอ่าแต่สุดท้ายถ้ามันเต็ม max หมดนะครับทั้งพลังชีวิตทั้งพลังโจมตีเนี่ย อ่าอันนี้ถือว่ามันมันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะอ่ะอย่างผมเนี่ยตีบวกมานิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองดูสักหนึ่งตาแล้วกันนะ อ่าซากุระนะครับตีบวกมา สี่จุดห้า เปอร์นะครับ สี่จุดห้า เปอร์เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ ส่วนเมลิโอดัสเนี่ยผมตีบวกพลังชีวิตนะครับ บวก สิบหก เห็นไหมตัวเลขที่แวบๆขึ้นมามุมขวาบนตรง พี ยี่สิบห้า นะครับ ก็ได้พลังชีวิตมาประมาณ สองแสน กว่า อ่าเดี๋ยวมาดูเมลิโอดัสละกันนะครับ เมลิโอดัสถ้าไปเจอธาตุน้ำอ่ะทีมนี้มีธาตุน้ำ อ่ะมีตัวบินอีกแล้ว เบื่อขี้หน้าตัวบินจริงๆ นะครับ เออแต่เราก็ใช้ครับผมเองก็ใช้นะตัวบินนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นทีมนี้ดีกว่าขอเปลี่ยน Ranger สักนิดหนึ่งนะครับ อ่าเราจะเล่น combo นะครับขัดขวางผลิตและธาตุมีคนบอกว่าทำไมผมไม่พูดถึงอ่ามูลหมอดูนะครับพูดไปแล้วเออไล่ดูคลิปดูนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวคงจะเล่นทาง combo นะครับโอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกันนะว่า Ranger นะครับมันจะ แข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ อ่ะเมลิโอดัสนะครับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาตอนนี้นะณตอนที่ตีบวกนะครับ สองแสน กว่านะครับ ส่วนซากุระเพิ่มขึ้นมา สี่แสน นะครับ อ่ายางของ เมลิโอดัสเนี่ยมันไม่นับรวมค่าเกียร์ใช่ไหมมันก็ได้โดดๆเลยนะครับ สองแสน นะครับแต่ส่วนซากุระเนี่ย ได้ขึ้นมา สี่หมื่น นะครับมันก็ไปนับรวมใน damage skill นะเพราะว่าเป็นเป็นตัวทำ damage นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าตัวไหนที่เป็นตัวทำ damage เนี่ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ อ่าอย่างสมมุตินะครับ อ่า เมื่อกี้ของผมเนี่ยตีบวกมาประมาณ สี่หมื่น กว่าใช่ไหม damage skill ของซากุระ ประมาณสัก เท่าไหร่สามสิบเท่านะครับโอ้โหก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ คูณสามสิบเท่านะครับอุ้ยเป็นล้านเป็นล้านเฮ้ยเอาจริงๆเออเออเออน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงแล้วกันนะ อ่าฉะนั้นแนะนำเป็นพิเศษนะครับ ให้ตีบวกตัวทำ damage เออผมว่ามันมันดูน่าจะคุ้มกว่านะอ่ะซากุระดูนิดนึงนะครับ damage skill สามสิบเท่าครับทำเป็นร่าง hyper นะครับผมตีบวกไปแล้ว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณกับอ่าค่าตีกายเดิมนะครับก็จะได้เป็น สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เพราะว่ามันไม่นับรวมกับค่าเกียร์นะเอาตรงนี้นะครับไปบวก อ่าไปคูณนะครับไปคูณเพราะว่ามันเป็น damage ตรงนี้นะครับไปคูณสามสิบเท่านะครับ ล้านสี่เออ Ranger ตีแรงขึ้นมาอีกล้านสี่นะแต่ถ้าเกิดเป็นพลังชีวิตมันไม่มี skill เพิ่มพลังชีวิตนะมีมีสร้างเกาะอ่ะสร้างเกาะนี่ได้นะครับสร้างเกาะนี่นับอยู่นะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นแบบล้วนๆเนอะ เอออ่ะเดี๋ยวตีให้ดูอีกทีนึง เออผมว่าเดี๋ยวผมคงจะเปลี่ยนนะไปตีตัวแบบ อาทีนี้ยังไม่มีบวกเลยนะครับ ไปตีตัวทำ damage ดีกว่า เออมันจะน่าสนใจขึ้นมามากหรือเปล่านะครับ อ่าฉะนั้นตอนนี้นะครับก็แนะนำนะครับ รูนสีแดงครับตีบวกยิกยิกไปเลยนะเน้นไปเลยครับสีแดงเพราะว่ามันก็ใส่ได้หมดแหละ อ่าอย่างเมลิโอดัสอ่ะแต่ว่าเมลิโอดัสมันค่าเดิมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับค่าเดิมมันแค่หกแสนเท่านั้นนะครับ ก็อยากใช้ไปตีบวกพวก สายว่องไวนะครับหรือว่าสายไหวพริบอ่าเพราะว่ามันจะมีค่าเดิมเนี่ยเป็นล้านเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยคุ้มกว่านะ Ranger จะตีหนักขึ้นครับ อันนี้คือคำนวณตามความคุ้มนะ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับเลือกเอาตามความชอบนะครับโอเค อี พี สองมาแนะนำกันประมาณนี้นะสายฟรีขนนกยังไม่เยอะนะครับก็เก็บของฟรีไปก่อนตัวเกมแจกเยอะนะครับผมว่าเดี๋ยวรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยอาจจะได้สักเกือบเกือบ ร้อยชิ้นนะต่อสีนะครับต่อสีเนี่ยน่าจะได้รวมๆสัก ไม่ถึงหรอกไม่น่าจะถึงเพราะว่าเมื่อกี้มันได้ทีละห้าเนอะ อ่ะเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีแจกมาเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่นะครับ อ่ะรวมๆทั้งหมดอ่ะอาจจะเห็นเร็วๆนี้นะอาจจะมีเพิ่มมาอีกนะครับก็รวมๆสักประมาณสัก ร้อยสีสีละร้อยสีละร้อยนะครับอ่ะสีละร้อยนี่ก็เรียกได้ว่าเพิ่มค่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับกับพลังชีวิตนะครับอ่าถ้าเกิดไม่มีตัวตีบวกจริงก็เก็บกักเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าสามค่าข้างล่างเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะ อ่าเก็บเก็บสะสมเอาไว้นะครับอย่างสายพลังนะครับก็มีพลังป้องกันดูไม่จำเป็นเลยนะความเร็วในการเคลื่อนที่อ่านี้พอใช้ได้นะครับเพราะว่าบางตัววิ่งช้าอยากจะให้วิ่งไวขึ้นมาอีกบวกยี่สิบห้านี่ก็เห็นผลอยู่เหมือนกันนะอ่าเพราะว่าอย่างบราวน์อัลตร้าแบ็กนะครับหนึ่งร้อยนะครับอ่าบวกอีกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ถือว่าไวนะอ่าฉะนั้นเนี่ยก็ ตีบวกได้ครับถือว่าตีบวกได้แต่ผมเนี่ยมันมีค่าเกียร์ เข้าไปด้วยนะครับ อ่ะไม่ใช่ความเร็วในการเคลื่อนที่เก้าสิบแปดอ่ะเก้าสิบแปดบวกยี่สิบห้าเออเมื่อกี้ไปดูผิดนะเก้าสิบแปดบวกยี่สิบห้านะครับก็เป็นอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามเออก็ไวขึ้นเนอะอ่าฉะนั้นก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะตีบวกบราวน์อัลตร้าแบ็กก็ได้นะครับเพราะว่ามีอยู่สิบห้าแล้วนะครับ อ่าตีบวกไปเล่นๆแล้วกันนะสิบห้าครับไม่ใช่ตีบวกผิดอีกแล้วโอ้โห อ่ะผมมีอยู่สิบหกนะครับก็ตีบวกไปจุดแปดอ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะ เพิ่มตรงไหนบ้างนะครับ มันจะเพิ่มเป็นตัวเลขจุดแปดหรือเปล่านะเมื่อกี้เก้าสิบแปดใช่ไหมก็จะเป็น เก้าสิบแปด จุดแปด อ้าวไม่เห็นไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มมาแล้วกันนะคือมันอาจจะเป็นซ่อนอยู่ข้างหลังนะตัวเลขจุดนะครับถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งมันอาจจะเพิ่มเป็นเก้าสิบเก้าก็ได้นะ หรืออาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่เห็นว่าเอ้ยมันต้องเพิ่มต้องเพิ่มอ่ะสรุปคือติดเอาไว้ก่อนเป็น เก้าสิบแปดจุดแปด แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวไว้เก็บสะสมเพิ่มนะครับมาทำเป็น อี พี ที่สามนะโอเควันนี้ อี พี สองก็ประมาณนี้นะครับก็มีการแก้ไขข้อมูลย้อนหลังสักนิดนึงนะแล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับสวัสดีครับ